ผลไม้เบอร์รี่ ประโยชน์สูง ผิวสวย ลดเสี่ยงโรค สำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยในสาระความรู้ของผลไม้ตระกูลเบอร์รี่กันนะครับ ซึ่งเขาเผยแพร่โดยกองโภชนาการกรมอนามัย ซึ่งผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ที่เราคุ้นเคยเนี่ยก็มีหลากหลายชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แคนเบอรี่มันเบอรี่เป็นต้น ซึ่งผลไม้ตระกูลนี้เนี่ย ก็จัดเป็นซุปเปอร์ฟู้ดที่เปี่ยมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ วิตามิน และแร่ธาตุที่มีประโยชน์กับร่างกาย สำหรับประโยชน์ของผลไม้ตระกูลเบอร์รี่เนี่ยก็จะอุดมไปด้วยวิตามินซีช่วยป้องกันโรคได้ดี มีสารแอนโทไซยานิน ช่วยบำรุงสายตา ป้องกันอาการอ่อนล้าจากการใช้สายตาอย่างหนัก แล้วก็ อุดมไปด้วยวิตามินมากมาย เช่น วิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C วิตามิน E และ K และก็มีโพแทสเซียมที่ร่างกายต้องการ เพิ่มระบบภูมิต้านทาน ช่วยให้เซลล์ในร่างกายเนี่ยสามารถที่จะซ่อมแซมตัวเองจากโรคต่างๆได้ดีขึ้น ช่วยในเรื่องของระบบประสาททำให้เซลล์สมองสามารถซ่อมแซมตัวเองได้ดีขึ้น และก็เพิ่มประสิทธิภาพความสามารถในการจำได้ดีขึ้น มีไฟเบอร์เยอะช่วยให้รู้สึกอิ่มเร็วและก็อิ่มนาน ช่วยให้ระบบการย่อยอาหารและการขับถ่าย ของเนี่ย ของร่างกายเนี่ยให้ทำงานได้เป็นระบบมากยิ่งขึ้น ช่วยบำรุงผิวพรรณให้สดใสเปล่งปลั่ง ทั้งหมดนี้เนี่ยก็คือผลไม้ประโยชน์ของผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นั่นเองนะครับ